โรงเรียนบ้านคำน้ำสร้าง ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลคำน้ำสร้าง อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร เป็นโรงเรียนขยายโอกาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต สอง นจพ นายสลากร มูลสูตร เจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียน ผู้ดูแลผู้พิการ เพื่อปฏิบัติงานในหน้าที่ของผู้พิการในโรงเรียน
สวัสดีค่ะ ภักดี ศรีชนะ อายุ ห้าสิบสอง ปี พิการทางการเคลื่อนไหว บริษัท Power Light Engineering จำกัดมหาชน เป็นผู้จ้างงานมากว่า สาม ปี งานทำที่ประจำก็เป็นจิตอาสา สอนตัดผมแก่เด็กนักเรียน และตัดผมให้เด็กยากจน เพื่อแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ ก็ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเด็กๆประหยัดการใช้จ่ายประหยัดช่วยพ่อแม่ในการตัดผมนะคะ ก็ช่วยสังคมก็ออกตัดผมแก่ผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุบริการถึงบ้านฟรีนะคะ ก็ทำมานานแล้วนะคะ ก็รายได้เสริมก็จะเป็นการขายส้มตำหรือว่าผลไม้ตามฤดูกาลผักต่างๆก็จะเก็บมาขายนะคะ หรือว่าทำเบ็ดตกปลาทำไม้กวาดนะคะ ก็เป็นรายได้เสริม แล้วก็ออมวันละหนึ่งบาทของธนาคารหมู่บ้านทุกเดือนนะคะ ก็การดูแลสุขภาพก็ออกกำลังกายทุกวันกายภาพบำบัดแขนที่หักยังไม่ดีขึ้นนะคะ ก็กายภาพไปเรื่อยๆนะคะ ก็เป้าหมายก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ให้ความรู้แก่เด็กๆเพื่อเอ่อเป็นวิชาชีพติดตัวในอนาคตหรือวันข้างหน้าให้เด็กๆตัดผมให้กันเองได้นะคะ ก็ ก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้นะคะ ก็ขอขอบคุณบริษัท Power Light Engineering จำกัดมหาชนที่จ้างงานนะคะ ตลอดสามปีที่ผ่านมาก็ขอขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมที่ดูแลขอบคุณค่ะ